มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มิไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไปไม่ได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สลิงการจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแจ่มจ้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่าน้ำยานแต่ล้วนเครื่องเม็ดเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเค้นใจให้ร้อนให้เย็นไม่กบทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอกหน้าตาว้าววอดดูหน้าบัดสีจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนาพระอนิจจังพระอนัตตาเราท่านเกิดมาตั้งแต่จะตายผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นไม่ติดตัวไปตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาบผีเบื่อเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาห้ามเอาไปเขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ใจเขียวเลี้ยวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรี่ยรายแผ่นดินแรงกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมินานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแหลกแหกควานเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าลงนักเลยไม่มีแก่นสารอุตส่าห์ทำบุญค้ำจุนเอาไว้
จะได้ไปสวรรค์
จะได้ทานพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันดามิสัพพโสอหังวันดามินิพพานปัจจโย